เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับมาสู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคย ในวิดีโอนี้คิวก็จะมาสอนจัดเด็ค Hero World สายปลาหมึกโม่กองนั่นเองนะครับ ก็เป็นสายที่หลายคนเคยขอมาแล้วแต่คิดรู้สึกว่าเป็นสายที่เรียกว่ากาวมากๆ แล้วก็ตามหาของจัดยากมากเลยนะ แต่ว่าคินก็เอาจนได้นะครับ ก็สืบเนื่องจากการที่ตัวของ Origin Breaker นะครับมาโดนจับแยกกับ Mirror Hero ทำให้เล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ แต่ก็มีคนไปสรรหา list นะครับ เล่นกับพวกตัวฟาร์มประเภททาโกคิจิทาโกซุเกะเงี้ยแล้วมันเล่นได้เฉยเลยนะครับ ซึ่งคินก็ลอง test มาแล้วคือมันก็เก่งมากๆเลยแหละนะครับ ก็เป็น deck ที่มีความสามารถในการโม่กองฝั่งตรงข้ามให้หมดใน turn ได้อย่างง่ายดายและรุนแรงมากๆ skill ในการฟาร์มคือทะลุหลอดมากๆคือฟาร์มโหดสุดๆเนาะที่สำคัญคือมันเป็น deck ที่ดูน่ารักมากๆเลยเป็นปลาหมึกสีชมพูนะครับ ก็ความน่าเกลียดก็ดูน้อยลงจากการเล่นฮีโร่นิดหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบ deck นี้ก็คือห้ามพลาดเลยครับ ไปดู list deck กันได้เลยนะฮะ ก็ในส่วนของ list deck ทาโกะคิจิสายโม่คิจะมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็น deck ที่อย่างที่บอกนะว่าเป็นการผสมผสานระหว่าง Origin Breaker นะครับทาโกะนะฮะ แล้วก็อบิเกลโม่กองเนาะคือจะบอกว่ามันเก่งจริงๆนะทุกคนก็ไปดู list deck กันได้เลยนะครับ ก็เริ่มจากบัดดี้ของเราก่อนเนาะ deck นี้นะครับเป็นที่พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถึงจะมีบัดดี้เป็นเจมโคลนเนี่ยแต่คิดไม่ได้ใส่เจมโคลน deck สักใบเลยนะครับจะเป็น Origin Breaker เนาะสำหรับบัดดี้ของเรานะครับอาวุธรอบแบบจำลองเจมโคลนนั่นเองนะครับเจมโคลนมี skill บอกว่า เมื่อเราใช้การนี้เป็นบัดดี้นะครับเราสามารถใช้ monster ไม่ได้จากทุก world ได้นั่นเองครับเป็นการ unlock เนาะให้เราสามารถใช้ monster ไม่ตายจาก world อื่นได้ แล้วก็มี skill บอกว่า counter active นะครับในระหว่าง final phase ของเราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าเกิดเราจ่ายนะครับสามารถ call monster ไม่ได้ทับเขาโดยไม่ต้องจ่าย cost ได้ซึ่งเราไม่ได้ใช้เทคนิค100%เพราะว่า deck เราไม่ได้ใส่เจมโคนล่างอาวุธรอบแบบจำลองนั่นเองนะครับเอาแค่เทคบนเนาะตั้งบัดดี้แล้วก็ปลดล็อกให้ใช้ monster ไม่ตายอื่นได้เท่านั้นนะครับก็ตามนี้นะครับบัดดี้ของเรา โอเคเริ่มจากส่วนของ monster เนาะ monster ตัวแรกของเราเลยนะครับนี่ตัวฟาร์มหลักของเราเลยนะฮะ เปลี่ยนร่างสุดยอด UFO ดาวอังคารทาโกคิจิโอเมก้านั่นเองครับก็ skill ของเขาเนาะบอกว่าการนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็เป็นการกันยิงให้ตัวเองก่อนเลย แล้วก็มี skill active เมื่อเรา ride เป็นการ์ดเผ่า Battle Building นะครับโม่กองของเรา3ใบจากนั้น
เอาเวทมนต์และ monster size 3อย่างละไม่เกิน1ใบจากที่โมเจอขึ้นมือเรานั่นเอง
แล้วก็ skill ทำงานในแค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะมี skill double attack แล้วก็ ride ด้วยการจ่าย1 gauge เองต่อเขาเองเป็นเผ่า Battle Building นะครับก็สามารถ ride เขาแล้วก็โม่3หยิบได้เลยนั่นเองเนาะเป็นตัวเร่งฟาร์มนะก็ติดไว้4ใบเลย ใบถัดมานะครับผม UFO ดาวอังคารความเร็วสูงทาโกคิจิ Double Omega นั่นเองครับก็มีคอเท่าตัวเมื่อกี้เลยครับจ่าย1 gauge มี field ที่ชื่อว่า Double Omega Taco System นะครับถ้าเรา ride เป็นการ์ดเผ่า Battle Building เนาะสามารถนำเวทมนต์จาก drop เรานะครับ2ใบขึ้นไปกับเข้ากองนะครับถ้าเกิดเก็บ2ใบจะได้ชาร์จ2 gauge ถ้าเกิดเก็บ4ใบขึ้นไปจะได้ heal 2 life ถ้าเก็บ6ใบขึ้นไปจะได้จั่ว2ใบเอง skill ที่ชื่อว่า Double Omega Taco System เนี่ยทำงานได้แค่ turn ละครั้งนะเป็น skill ติด name นะครับก็วนเวทนะครับ6ใบชาร์จ2.2.2 นั่นเอง Double Attack นะครับแล้วก็มี skill ride จ่าย1 gauge เป็นการ ride เนาะก็เป็นตัวที่ใช้ในการฟาร์มนะวนทรัพยากรกับคอ deck ได้ด้วย แต่เสียดายที่ว่าเถวเขาไปติด name นะก็ติดไว้แค่3ใบเนาะ ไม่ถัดมานะครับ ตัวฟาร์มเช่นกันนะฮะ Time Soldier Spica นั่นเองครับ เห็นหน้าเขาจนเบื่อแล้วใช่ไหมล่ะสามัญ Hero World ใบนี้นะครับ มี skill บอกว่าสามารถ call สปีก้าได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้น มี skill มาเข้าสู่สนามนะครับเปิดสุดของการ์ดละ3ใบนะครับ เอา1ใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือนะครับทิ้งลง drop zone เองก็ลงมาเปิด3 1นั่นแหละเนาะ แล้วก็ถ้าเกิด flag เรา reverse 2ขึ้นไปนะครับที่เหลือจะได้เข้า gauge ซึ่ง flag Hero World นะครับ reverse ไม่ได้เนาะ ก็เปิด3 1นะครับติดไว้2ใบ ไปถัดมานะครับ UFO ดาวอังคารทาโกสเกะรีบีนั่นเองนะครับ ก็มี skill บอกว่านะครับชื่อ counter active ทาโกบีมเปรี้ยๆนะครับ สามารถนะครับในระหว่าง attack phase จ่าย1 life ของเราเนาะ จากนั้นประกาศการ์ด1ประเภทนะครับ จากนั้นส่องการ์ดที่บนมือของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดมีการ์ดตรงกับที่เราประกาศไว้1ใบขึ้นไปจะยิงอีกฝ่าย2 life และถ้าเกิดตรงกับที่เราประกาศ3ใบขึ้นไป เราจะได้จั่วการ์ด2ใบเอง skill ที่ชื่อว่าทาโกบีมเปรี้ยๆทำงานได้ turn ละครั้งเนาะก็เป็น skill ติด name มี skill นะครับ double attack แล้วก็ ride นั่นเองนะฮะโดยการจ่าย1 gauge ก็ใช้ในการช่วยฟาร์มนะครับยิง life แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการ์ดที่สามารถเอามาใช้ไป item ได้ด้วยเนาะก็ติดไว้2ใบนะครับผม แล้วก็ monster ใบสุดท้ายของเราที่เป็น monster ธรรมดานะครับ เป้าหมายเป็น buddy monster 100 ปีโรโบตะนั่นเองนะฮะ ก็เจ้าแมวเหลี่ยมตัวนี้มี skill active นะครับเลือก monster บนสนามใครก็ได้นะครับ จากนั้นจ่าย1 life แล้วถ้าเกิดเราจ่าย เอาเขาเองไปวางใน buddy zone นะครับ แล้วก็ยก monster ตัวนั้นกลับขึ้นมือนั่นเองนะฮะ ก็ skill ของเขาสามารถใช้ในการยกนะครับบอร์ดทั้งสองฝ่ายกับเครื่องมือได้และหลักคินจะเอามายกทาโกคิจิเนาะเป็นการนะครับวน loop ในการฟาร์มได้นั่นเอง แล้วก็ skill ที่ชื่อว่า G Boost Mail นะครับ เมื่อจบ turn ของเรา หากการ์ดที่อยู่ใน Buddy Zone นะครับนำการ์ด Hero World จาก drop เราไม่ก็จำนวนการ์ดที่ rest อยู่ใน Buddy Zone เรากลับเข้าใต้กองการ์ดถ้าเกิดเก็บ1ใบขึ้นไป ก็จะได้สับกล่องนั่นเองเนาะ skill G Boost Mail ทำงานได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น ก็นอกจากจะใช้ในการยกนะครับ เพื่อทำ loop ในการฟาร์มได้ช่วยในการวนกองได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะก็ติดไว้2ใบ ก็หมดแล้วส่วนของ monster ธรรมดาเนาะต่อไปจะเป็นส่วนของการ์ดเวทมนต์กันเลยนะครับเริ่มจากรุ่นใบแรกของเราก่อนเลยนะสำหรับการ์ด generic Time Cell นั่นเองนะครับก็2 gauge 2 life นะครับจั่วการ์ดจาก deck 2ใบ แต่ถ้าเกิดเรามี life 3หน่วยต่ำกว่าสามารถร่ายได้ไม่ต้องจ่ายคอเนาะก็เป็นการ์ดสามัญจั่ว2นั่นเองนะครับติดไว้1ใบ ไปถัดมานะครับ Buddy Block เนาะก็เป็นการที่ใช้ในการป้องกันนะครับจ่าย1 gauge counter เลือก text จากข้างล่างแล้วบอกว่า damage ขั้นต่อไปเราจะได้รับจะลดลง 3 หน่วยนะครับหรือว่าอีกหนึ่งเทคบอกว่าจนจบ turn นี้ถ้าฝ่ายโจมตีเสียขึ้นไป เราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตีนั่นเอง ก็เป็นการกัน damage ขั้นถัดไปก็ได้หรือจากการแบบการโจมตี wave ที่ 4 ขึ้นไปก็ได้เนาะก็ติดไว้ 1 ใบนะครับ ไม่ถัดมานะครับ พรแห่งเทพสุริยันนั่นเองนะครับก็สามารถในใบที่เห็นจนเบื่อแล้วนะครับเคาน์เตอร์นะครับเรื่องเหตุจากข้างล่างทีแรกบอกว่า จะจบ turn นี้นะครับพลังชีพของเราไม่รับความเสียหายจาก skill การ์ดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เป็นการยิง life จาก text เนาะก็ในเทคบอกว่าเลือกการ์ดในสนามเราการ์ดที่เลือกนะครับไม่ถูกนำจากสนามด้วยความสามารถการ์ด soul ไม่โดนถอดด้วยความสามารถการ์ดแล้วก็ไม่ถูกนำกลับเข้าใต้กองเนาะด้วยความสามารถการ์ดนั่นเองครับกัน soul กลับกองด้วยนะ ก็เลยได้ว่าการเกิดทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับก็ติดไว้1ใบเนาะถ้าเกิดไม่ตีให้ตายก็คือไม่ออกแน่นอนนะครับใบนี้ ใบถัดมานะครับผนึกดัดแปลง Fine Joker นะครับก็เป็นใบ search ของสายเจมโคลนหรือเซตาเองก็เป็นเวทมนต์ครับใช้ง่ายๆเลยเมื่อได้นะครับ search การ์ดที่ชื่อเซตาหรือเจมโคลนมาจะได้ขึ้นมือเนาะ Fine Joker อะไรได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นก็ติดไว้2ใบนะครับผม ใบถัดมาครับใบนี้เลย เจอแล้ว Hyper Energy นั่นเองนะฮะ ก็เมื่อได้นะครับ search Hyper Energy จากกองการ์ดนะครับหรือช่อง drop เราหนึ่งใบกลับขึ้นมือเรา จากนั้นถ้าเกิดเรา ride อยู่นะครับหรือ station จั่วการ์ด1ใบนั่นเองนะถ้า search จากกองต้องสับกองก่อนแล้วค่อยจั่วนะครับก็ติดไว้2ใบนะช่วย search Hyper และเติมมือให้เราได้ด้วยนะใบนี้ ใบถัดมานะครับก็คือใบที่ใช้ไปเมื่อกี้ search นั่นเองสำหรับ Hyper Energy เนาะการ์ดชาร์จ gauge ที่สุดของ Hero World นะครับเมื่อได้ชาร์จ4 gauge นะครับจบแค่นั้นเลยนะครับ4 gauge ง่ายๆเลยและที่ราคาเนาะก็ติดไว้2ใบนะครับผม ใบถัดมานะครับเป็นการ์ดสามัญในการฟาร์มดวงตะวันแห่งความสุขนั่นเอง ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อเรามีกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าหรือฮีโร่บนสนามเท่านั้นนะครับเคาน์เตอร์ ชาร์จ2 gauge จากนั้นดู gauge ทุกใบของเราและนำการ์ดในนั้น1ใบขึ้นมือนั่นเองครับก็ชาร์จ2เปิด gauge หยิบ1ใบนั่นเองเนาะ ดวงตะวันแห่งความสุขร่ายได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นนะครับก็ติดไว้3ใบเป็นตัวช่วยในการฟาร์ม ใบถัดมานะครับ Hero Time ไงล่ะ ก็ได้เมื่อเราใส่ item เท่านั้นเนาะจ่าย1 life แล้วเปิดกอง3ใบ เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือลง gauge เอง Hero Time ร่ายได้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นเช่นกัน ก็ติดไว้3ใบ ใบถัดมานะครับ ประชุมภารกิจไงล่ะเจ้าคะนะฮะการ์ดสามัญของสาย Ride และ Station นั่นเอง ก็ได้โมโน Ride Station เนาะ ดูสุดกองการ์ดของเรา3ใบนำการ์ด1ใบในนั้นขึ้นมือ1ใบลง gauge และที่เหลือจะทิ้งลง drop zone หรือเอาเข้า soul การ์ดบนบอร์ดเราก็ได้นะครับ ซึ่งคิดแนะนำให้ทิ้งลง drop เนาะก็ติดไว้3ใบนะครับผมใบนี้ ใบถัดมานะครับ Buddy Police Order นั่นเองนะครับ ก็เป็นการฟาร์มสามัญเช่นกันร่ายได้เมื่อเรามี Neo Dragon หรือฮีโร่บนสนามนะครับเทคแรกจั่วการ์ด2ใบครับอีกใน text counter จะจบ turn นี้ฝั่งเราจะกลายเป็นฮีโร่เวิร์หรือ Star Dragon World นะครับรวมกันใน flag เดียวเลย ซึ่งเราใช้แค่เทคบนเนาะก็คือร่ายจั่ว2เอง การนี้ไล่ได้แค่ turn หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็ติดไว้3ใบเช่นกัน เลเวลไปสุดท้ายนะซึ่งเวลในการฟาร์มเนาะผนึกหุ้มเกราะ Gauge and Draw นั่นเองนะครับ ก็ cost เป็นการทิ้ง monster ไม้ตายหนึ่งใบบนมือเรานะครับชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด2ใบ ก็เป็นการฟาร์มง่ายๆทิ้งมือชาร์จ1จั่ว2นั่นเองครับก็ติดไว้3ใบ ก็หมดแล้วส่วนของเวทมนต์เนาะต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายของ deck เราซึ่งก็คือ monster ไม้ตายนั่นเองซึ่งตัวชูโรงของ deck นี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะ เจมโครน Origin Breaker Reby นั่นเองนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนานหลังจากที่เขาจับแยกกับอาร์เมเลฮีโร่เนาะก็ได้กลับมาพังงาดแล้วใน deck นี้นะครับ ก็มี cost เป็นการจ่าย2 gauge นะครับ แล้วก็ นำนะครับ monster ไม้ตายจากบนมือหรือ drop นะครับ รวมกัน 3 ใบเข้าสู่ soul เขานั่นเอง มี skill counter active นะหากบนบอร์ดเรามีการ์ดที่ติดชื่อเจมโคหรือเซต้า สามารถนะครับ call เขาจากมือโดยจ่าย call cost ได้เองก็คือ counter call เขาได้เลยที่ไม่ต้องกินโควต้า Impact Call ในแต่ละ turn เนาะแล้วก็ตัวเองใน skill ทั้งหมดนะครับของ monster ไม้ตายใน soul ของเขานั่นเองครับนอกจากนี้ soul ของเขานะครับจะไม่สามารถถูกถอดได้นะครับความสามารถก็ไม่โดนใบเช่นกันเนาะ ก็เก่งมากๆนะครับกันใบกันถอด soul และดูเทคทั้งหมดด้วยนะครับมี move แล้วก็ soul guard นั่นเอง หลักๆก็คือเอามาสูบ text ของ monster ไม่ตายเนาะเพื่อทำ combo มากมายของ deck นี้นะครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นการโม่ติดไว้4ใบเลย ไปถัดมานะครับอุปกรณ์ในการโม่ใบแรกของเรานะฮะ Abigail Unlimited Dead Rain นั่นเองเนาะมี skill ว่าเมื่อเข้าสู่สนามครับโม่กองฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน 10 ใบ แล้วก็มาโจมตีนะครับ ถ้าเกิดอีกฝ่ายเหมือนกันในช่อง drop 20 ใบขึ้นไป ยิงอีกฝ่าย2 life เรา heal 2หน่วยนั่นเองก็ลงมาโม่10เนาะแล้วก็ตียิง life นั่นเองนะครับ ก็ใช้ง่ายๆเลยใบนี้ก็มาให้ Origin Breaker สูบนะครับลงมาโม่10 ติดไว้ 3 ใบ ใบถัดมานะครับ Abigail Arm Hound Bringer นะครับการใบนี้มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามเราสามารถนำไม้ตายมังกรลงไปจาก drop แล้วนะครับกลับเข้าใต้กองการ์ดได้ ถ้าเกิดเรานำกลับเข้าใต้กอง โม่กองฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน9ใบนะครับ ยิงอีกฝ่าย3 life แล้วก็ดึงอีกฝ่ายนะครับไม่เกิน3 gauge นั่นเอง ก็สามารถตัด resource ได้เยอะมากนะครับ โม่กองได้ตัด gauge ได้และยิง life ได้อีกด้วยนะครับ ก็ใบนี้เป็นการช่วยกันทำ combo ในการโม่กับใบเมื่อกี้นั่นเองเนาะก็ถ้าเกิดใช้คู่กันก็โม่ทีเดียว19ใบได้เลยนะครับ ก็ติดไว้2ใบ และอบิเกลใบสุดท้ายของ deck เราเนาะใบนี้ไม่ใช่ใบที่ใช้ในการโม่ครับ แต่ว่าใช้ในกรณีเวลาเจออีกฝ่ายมีเทคพวกกันโม่นั่นเองนะครับสำหรับอบิเกล Vanishing Dead Hole นะครับ มี skill ว่าเข้าสู่สนามนะครับในช่วง Final Phase ทำลาย monster ทุกตัวบนสนามยกเว้นตัวเขาเองนะครับลงมาล้างบอร์ดได้เลย แล้วก็มี skill บอกว่าถ้าอีกฝ่ายมี drop 6ใบขึ้นไป ตัวเขาเองได้รับ3 critical ถ้าเกิดมี 12 ใบขึ้นไป การโจมตีของเขาไม่ต้องถูกยกเลิกได้ถ้าเกิดไม่ได้ link attack นั่นเองนะครับ ก็สามารถตีนะครับ6 cri เนาะห้ามยกเลิกได้ และที่สำคัญก็คือสามารถให้ Origin Breaker ก๊อปเทคนี้ไปได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถตีแรงๆได้เลยก็ติดไว้ 1 ใบนะครับผม เช่นเดียวกันสำหรับใบถัดมานะครับ Jackknife Genesis Battle Riser นั่นเองครับ มี skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามนะครับ สามารถนำการ์ดหนึ่งใบจาก deck เข้าสู่ soul เขาได้นั่นเองแล้วก็มี skill soul guard หลักๆการ์ดใบนี้ใช้ในการช่วยเติม soul ที่เราขาดเนาะในการทำ combo นั่นเอง ก็หลักๆจะไม่ใช้ในการโม่แล้ว อย่างที่บอกครับ สมัยนี้คนติดกันโม่กันเยอะเนาะเพราะว่าไอ deck นี้มันเพิ่งติด top ไปนะครับ ก็สามารถยัดพวกอาเฟกไนท์บวกพีหรือว่าเบาห้ามเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยในการช่วยเซอร์ไพรส์ได้นั่นเองก็ติดไว้หนึ่งใบ ใบถัดมาเราก็อย่างที่บอกนะครับ เบาห้ามเคาน์เตอร์ของเรานะครับ เบลดราก้อนเบลเบิร์สแมชเชอร์รีบีนั่นเอง มี skill บอกว่าการนี้โจมตีนะไม่ใช่ link attack นะครับ สามารถโจมตี monster ทั้งหมดแล้วแข่งพร้อมๆกันได้นะก็คือตีกวาดบอร์ดนี่เองทั้งคนทั้ง monster โดนพร้อมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็การโจมตีของเขาโดยที่ไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกเคาน์เตอร์ได้นะครับ ก็คือตีกวาดบอร์ดห้ามเคาน์เตอร์นะครับ แล้วเขา base 4 cri นะมี skill triple attack และ soul guard นั่นเองเนาะ ก็สามารถตีนะครับ กวาดทั้งบอร์ดห้ามเคาน์เตอร์ แล้วก็ตีได้ถึง 3 ครั้งเลยก็ติดไว้ 1 ใบ และ monster ไม้ตายใบสุดท้ายที่ใช้ในการปิดเกมโดยที่ไม่ต้องโม่ของเรานะครับ Fake Knight Legion นั่นเองนะ มี skill เข้าสู่สนามแล้วทำลาย monster ฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ และ skill highlight ของเขาก็คือเมื่อเขาโจมตีนะครับ จะได้ cri บวก 1 ตามจำนวน monster ไม้ตายที่ชื่อไม่ซ้ำกันในช่อง drop เราจนจบ turn นั่นเอง skill นี้ไม่ once per turn นะครับ ถ้าเกิดมี triple attack จากเบลตัวเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถตีนะครับ แล้วก็ชาร์จ cri ไปได้เรื่อยๆนั่นเอง คือแรงมากๆเนาะก็ติดไว้ 1 ใบ ก็หมดแล้วในส่วนของ list deck นั่นเองนะครับ ต่อไปคิดจะให้ดูส่วนของคอมโบที่ใช้ในการรำแล้วก็โม่กองฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะ ส่วนท่าที่ไม่ใช่ท่าโม่เนี่ยก็จะให้ทุกคนลอง adapt กันเองดีกว่านะตามสถานการณ์นะ ก็ไปดูกันเลยว่า deck นี้จะรำโม่โหดแค่ไหนนะครับผม ก็มาถึงเรื่องของคอมโบและวิธีการเล่นนั่นเองครับสำหรับการรำที่จะโชว์ให้ดูในตอนนี้ก็คือจะเป็นการรำเพื่อโม่กองเท่านั้นเนาะส่วนท่าอื่นอย่างที่บอกไปก็คือลอง adapt กันเองนะครับ deck นี้สามารถโม่ได้แรงมากๆ turn แรกคือรีดหมดกอง 40 กว่าใบได้เลยนะครับ แล้วก็แกนหลักทั้งหมดของ deck นี้ก็คือการใช้คู่คอมโบของอบิเกลนะครับร่างโม่ต่างๆกับ Origin Breaker อย่างที่บอกไปนะครับก็จะช่วยก็ต้องทำการนะครับถมอบิเกลนะครับลง drop หรือว่าดองไว้มือให้ได้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็ loop ในการโม่กองแบบข้าวนั่นเองครับมาดูกันเลยเจ้า6นะครับ ชาร์จ2 deck นี้ไม่ค่อยเยอะที่ว่าเป็น deck ที่มีการฟาร์มที่แรงมากๆเพราะกินใส่การ์ดฟาร์มประมาณแบบ 80% ของ deck ได้เลยนะครับก็มาดูกันเลยรออบิเกลก็จริงๆนะครับถ้าเกิดมีบนมือก็ชาร์จลง gauge ได้เลยนะเพราะว่า Origin Breaker มันเก็บ drop ได้นั่นเองนะครับก็ชาร์จนะครับ and draw ก็เริ่มกันเลยนะครับที่เริ่มจากการ ride เป็นทาโกคิจิโอเมก้าก่อนนะฮะจาก gauge ใบนี้นะครับ กด skill ได้เลยนะโม่3ใบนะครับ เอาเวทมนต์1ใบขึ้นมือเนาะซึ่งนะครับเอาใบนี้ขึ้นมือนะใบนี้ใบที่สามารถ search Origin Breaker ได้นะครับ แล้วก็ทำการร่ายเลยนะครับ search Origin Breaker ขึ้นมือเลยนะฮะ ฉันดูมือต่อเนาะถ้าเกิดมีใบที่ใช้ฟาร์มได้ก็ใช้ฟาร์มได้เลยนะครับคินเริ่มจากใบนี้ก่อนนะเปิด3หยิบ1นะครับ ดูก่อนว่ามือเราขาดอะไรนะฮะถ้าเรามีครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็หยิบ Origin Breaker ได้เลยนะเพราะใบนี้มันสามารถ counter call กี่ครั้งก็ได้เองนะครับคินจะเอาใบนี้เข้า gauge แล้วก็ใบนี้ลง drop นะฮะ จากนั้น ได้ไปโจทย์2ต่อเลยนะครับ ทาโกคิจิโอเมก้าจิตเผาฮีโร่ทุกคนสามารถไล่การ์ดพวกสามัญนี้ได้หมดเลยนะฮะ Hero Time เปิด3หยิบ1นะครับ ก็คิดจะใบนี้เนาะเป็นใบฟ้าครับที่เหลือลง gauge ไป ก็ทำการนะครับทิ้ง Unlimited Death Rain นะครับชาร์จ1 gauge จั่ว2นะครับ แล้วก็คินทำการนะครับ2 gauge ด้วยการ์ดตะวันแห่งความสุขเนาะชาร์จ2นะครับแล้วก็เรียง gauge ได้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมเรียงด้วยนะครับเวลาจ่าย gauge เผื่อการให้เราต้องการจะได้ลง gauge ได้เนาะคินจะเอาใบ search hyper ขึ้นมือนะครับคินจะเรียงนี้ไว้ข้างบนนั่นเองนะฮะพร้อมกับ Fake Knight นะวางข้างๆกันเลยนะฮะ กดใบ search hyper นะครับผม นะ Hyper Energy หนึ่งใบจากกองขึ้นมือนะครับจากนั้นจะให้จั่วการ์ดหนึ่งใบเพราะว่าเรา ride อยู่นั่นเองนะครับในสถานการณ์นี้เนาะ แล้วก็จั่วหนึ่งนะครับผม ก็คิดจะทำการนะครับ call ทาโกคิจิโอเมก้านะครับอีกตัวหนึ่ง เทคตัวนี้มันแยกกันนะมันไม่ติด name ถ้าเกิดมี2ใบก็กดได้ตัวละครั้งเนาะก็กดทีอีกรอบนะครับโม่3 กินจะเอา2ใบนี้ขึ้นมือนะครับผมที่เหลือทิ้ง ไม่หยิบ monster แค่3 1ตัวแล้วไว้บน1ใบนะครับอย่าลืมนะสามารถหยิบอบิเกลได้นะครับผม แล้วก็ทำการนะครับ Hyper Energy นะครับชาร์จ4 gauge เลยนะฮะ แล้วก็นะครับคินจะ call ทากุคิจิ Double Omega นะครับ1 gauge ฉะนั้นกดเทคของเขานะครับเลือกเวทจาก drop 6ใบกับกองเราจะได้ชาร์จ2จั่ว2 heal 2นั่นเองนะครับอารมณ์ของ Holy Magic ของ Magic World เหมือนกันนะฮะ6ใบนะครับผม ชึบ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดลำจนพอใจแล้วก็เข้า Final Phase ได้เลยนะครับหรือว่าสามารถ call ตัวนี้ลงมาเพื่อช่วยต่อก็ได้แล้วแต่นะครับสมมติคิน call ก็ได้ปุ๊บ แล้วก็ประกาศ Attack Phase ก่อนเนาะ ก็เทคของเขารับจ่าย1 life ประกาศสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับสมมติทายถูกก็ได้ยิง2 life นะครับถ้าเกิดถูกเยอะก็ได้จั่ว2ตามนั้นเนาะแล้วก็เข้า Final Phase นะครับเราจะมา loop Origin กันเลยนะครับก็ Impact Call เปล่าๆได้เลยนะฮะปุ๊บ2 gauge นะครับจากนั้น trick ของคิงก็คือคิงจะทำการเลือกแค่ ร่างโม่2ใบเท่านั้นนะครับจะไม่ยัดถึง3เนาะเพราะว่า deck เรามีอบิเกลจำกัดนะครับก็เลือกจากมือก่อนเลย1ใบใบนี้โม่10นะครับจากนั้นก็เอาตัว โม่9นะครับจากหลุม1ใบ ก็โม่10ใบนะครับใบนี้10ใบนั้น skill ของฮามฮาวก็จะติดเนาะทำการนะครับเก็บมังกรดำ1ใบโม่อีก9ใบนะครับตอนนี้อีกฝ่ายใส่ไป19ใบแล้วจากนั้นด้วยความสามารถของ Origin Breaker ของตัวเขาเองนะครับบนมือที่มีเทคบอกว่าสามารถที่จะ call ได้เลยนะครับตอนที่เรามีเจมโคนหรือเซตต้าเนาะก็จะไม่มีโควต้ากับ Impact Call ต่อ turn ใช่ไหมก็ counter call ทับลงมาได้เลยนะการนี้ก็ติดชื่อเจมโคนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็ call มาเลยนะครับผม ต่อไปคิงจะเลือกเป็นอาร์มฮาวิงเกอร์จากมือนะครับแล้วก็เริ่มติดได้จากหลุมอีก1ใบนั่นเอง ปุ๊บ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ก็โม่10ก่อนเนาะจากนั้นก็โม่อีก9ใบนะครับคินจะเก็บเป็น อาร์มฮาวอีกตัวนะครับ อีกฝั่งก็จะใส่ deck ไปทั้งหมด38ใบแล้วนะครับแล้วก็ต่อด้วยการโดดนะครับครั้งสุดท้ายเนาะของ Origin นะครับ ปุ๊บ เลือกตัวโม่10นะครับตัวเดียวตัวเดียวเลยก็ได้นะครับหรือจะเลือก monster แม่ตัวอื่นติดไปด้วยก็ได้แล้วแต่นะฮะตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ สมมติเลือกเป็น Fake Knight กับ เด็ดเองก็ได้เนาะก็ลงมาโม่อีกนะครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดอีก 10 ใบนะครับ เท่านี้ก็คือโม่ไป 59 ใบแล้ว deck ทั่วไปคือ deck เอาตายแน่นอนนะครับ คือถ้าทำท่านี้ติดได้คือแทบจะการันตีชนะ ซึ่งท่านี้มันติดเกือบจะ 100%อยู่แล้ว เพราะว่าท่าฟาร์มนะของ deck นี้มันคือ 80%ของกองการ์ดนะครับ ยังไงท่ามันก็ติดเนาะ ก็ติดประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคอมโบและวิธีการเล่นนะครับผม
ก็จบไปแล้วในส่วนของคอมโบและวิธีการเล่นนั่นเองเนาะก็จะเห็นว่าเป็น deck ที่มีความสามารถในการโม่กองที่สูงจริงๆนะครับคือโม่หมดกองได้ง่ายเธอแรกแทบจะการันตีติดเลยนะครับคือบางจังหวะมันอาจจะทำท่าโม่กองไม่ติดคือติดพวก Impact มอนตื่นเอาไว้เนาะก็เผื่อเลือกใช้ตามสถานการณ์ก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆก็คือ deck นี้มีความสามารถในการฟาร์มแบบ โหดมากๆครับแต่ว่าคนเล่นก็ต้องมีความสามารถในการลำที่ดีมากเลยนะเพราะว่า deck กับ deck ที่ลำนานแล้วก็ลำเยอะมากๆครับในงานแข่งหลายๆงานที่เขาจำกัดเวลาเนี่ยถ้าเกิดเราลำไม่คล่องก็อาจจะหมดเวลาแพ้ไปเลยก็ได้เนาะก็ลองไปฝึกเล่นดูนะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันติดขัดจังเลยแบบไอ้นู่นไอ้นี่มันอาจจะตกดอกแล้วไปเก็บก็ลองเปลี่ยนไปใส่เฟกแจ็คก็ได้นะแต่ว่าคินไม่ได้หาไว้เนาะเอาเป็นว่าใครที่มีลิสต์ยังไงก็ลองปรับตามใจตัวเองก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบวิดีโอมากเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปจะเป็นอะไรก็คอมเมนต์ขอกันได้เลยนะถ้าเกิดไม่ได้คินจัดคินจะลองจัดดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้คินด้วยนะตอนนี้ก็ 4,000 sub แล้วนะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันเนาะขอให้ใช้ในการจัดอยู่ท้ายวิดีโอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย